งคือน้ำใจมอบให้กันไม่เคยจืดจางสวพเก้าหนึ่งเราพึ่งได้
เราคือวิทยุจิตอาสาใครๆก็มา เหนือกลางอีสานและใต้พี่น้องพึ่งได้ ธรรมะดีๆสาระดีๆที่นี่ก็มีเป็นวาไรตี้ เลี้ยงสลึงเพื่อช่วยสังคมใครก็นิยม รถติดไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเครียดมากไม่ใช่เรื่องยาก รถทุกชนิดไม่ว่าจะมีสกี่ล้อไม่เหนื่อยไม่ท้อ คนหาเงินหายของหายพวกเราช่วยตามสบายสบาย เหตุด่วนเหตุร้ายมีภัยพวกเราใส่ใจ
สวพเก้าหนึ่งเราพึ่งได้ เป็นสายใยเชื่อมถนนทุกเส้นทาง คือน้ำใจมอบให้กันไม่เคยจืดจางสวพเก้าหนึ่งเราพึ่งได้
เอาละครับคุณผู้ฟังกลับมาติดตามกันต่อนะครับในช่วงนี้ก็ทำการไลฟ์นะฮะทาง Facebook Fanpage นะครับทาง Twitter YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับไลฟ์ช่วงนี้นะครับกับ Variety on Earth คุณผู้ฟังครับผมท่านใดติดตามกันเป็นประจำจะทราบนะครับว่าทุกวันอาทิตย์นะประมาณช่วงสองทุ่มสิบนาทีแบบนี้นะครับก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวนะครับที่น่าสนใจ วันนี้นะครับก็เป็นประเด็นต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรื่องของ Generation นะหกแนวความคิด Gen Z นะครับที่กำลังเปลี่ยนโลกนะครับ คุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อาจจะฟังฟังอยู่หรือว่าชมอยู่นะครับอยากจะเพิ่มเติมนะครับ ข้อมูลหรือว่าอยากจะทักทายกันนะครับก็เชิญได้สามารถคอมเมนต์มาใต้ไลฟ์ได้เลยนะครับผมดูสดๆทางแฟนเพจนะครับส่วนช่องทางอื่นๆ YouTube Twitter แล้วก็ TikTok เดี๋ยวทีมงานจะช่วยดูให้นะครับวันนี้ก็คุยกันนะกับคุณภูริเดชเช่นเคยนะครับเดี๋ยวคุณภูริเดชมาแล้วทักทายกันก่อนนะฮะคุณภูริเดชดำรงศรีหรือว่าน้องเอิร์ธนะครับผมสวัสดีครับคุณภูริเดช
สวัสดีครับโอ้โหมาแบบเต็มยศเลยอะพี่
<laughs> นะฮะหนุ่มหนุ่ม Gen หนุ่ม Gen Z หนุ่ม Gen Z ผมยกให้เลยนะฮะเพราะถือว่าเป็น
เฮ้ยจริงๆผมเป็น millennial ครับเป็น Gen
อ๋ออ๋ออ๋อ
Y
เพราะถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่เนาะนะครับ
ครับครับผม
เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าก่อนที่จะคุยกันเนี่ยนะครับอัปเดตให้ฟังหน่อยเพราะว่าคุณเพิ่งไปฉีดวัคซีนนะครับแอสตราเซเนกาใช่ไหมครับเข็มแรกเข็มแรกนะฉีดเมื่อวันไหนแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อืมใช่ครับใช่ครับ ใช่แล้ว เอ่อผมฉีดไปเมื่อวันจันทร์นะครับก็ตามที่แจ้งไปก็ไม่ค่อยไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่าตัวสถิติเอง
อืม อืม
ของ Astra ครับมันก็เอ่อก็ก็มีตัวเลขที่เหมือนว่ามี side effect บ้างนะครับเช่นอาการแบบว่าเป็นเลือดแข็งตัวเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะลิ่มเลือดเนาะอ่า
อ่าอ่า ริ่มเลือดริ่มเลือดครับอืม
ใช่ครับก็ก็เห็นอยู่ว่ามีประมาณอัตราก็คือ หนึ่งล้านคนเนี่ยอาจจะมีเคสแบบนี้สองคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
อ๋อฮะ
อาจจะมีอาจจะมีถึงแบบว่ารุนแรงถึงเสียชีวิตเลยก็ได้นะครับ แต่ก็รู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยคงไม่คงคงจะไม่โชคร้ายขนาดนั้นนะครับ
ใช่ใช่
ก็ก็อ่าโอเคไม่โชคร้ายจริงๆครับถือว่ารอดมาได้นะครับผม
ผ่าน ครับ ครับมันมัน
แต่ว่าในเรื่องของเหมือนว่าอาการ
มันมันมีอาการอะไรไหมมันมีอาการอะไรไหมฮะ
อืมก็คือผมนี่แบบว่าฉีดไปเสร็จปุ๊บ ไม่มีอะไรเลยตอนแรกสามสิบนาทีเนาะตอนที่เขาฉีดไปก็จะต้องแบบว่าดูก่อนว่าเอ๊ะมีมีอาการผลข้างเคียงที่มันรุนแรงไหมก็จะให้นั่งรอประมาณสามสิบนาทีนะครับ
ฮะ ใช่
ก็นั่งรอไปก็รู้สึกว่าไม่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 รู้สึกอะไรเลยนะครับ ก็เลยกลับบ้านไปเนาะพอกลับบ้านไปเสร็จก็ใช้ชีวิตปกติครับผมก็รู้สึกว่าเริ่ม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 ไม่มั่นใจแล้วว่าเอ๊ะเมื่อกี้พี่พยาบาลเขา
อืม ครับ
เขาเข้าเข้าขวดน้ำเกลือมาฉีดหรือเปล่า <laughs> รู้สึกว่าเอ๊ะเอ๊ะเขาบอกว่าอาการมันจะรุนแรงนะไอตัวแอสตราเนี่ย แต่เอ๊ะทำไมเราไม่เป็นเลยนะครับก็ก็เริ่มแบบว่าเอ๊ะหรือว่าหรือว่าฉีดผิดอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ
หลังจากที่ฉีดไปประมาณสิบสองชั่วโมงเท่านั้นแหละ
อ่า
<laughs> มาเลยอาการนะครับ สมคำร่ำลืออยู่นะ ผมจะบอกว่าก็เริ่มมีอาการแบบว่าปวดตัวนะครับผมแล้วก็เริ่มมีอาการแบบว่าเวียนหัวมึนหัวนะครับถึงอาการคลื่นไส้นะครับ
ฮะ อ๋อ อ่า
แต่ว่าพอไปเสร็จปุ๊บก็
ฮะ
จะเรียกว่าไงดีมันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากครับผม พอตอนนอนก็มีอาการหนาวสั่นแต่ว่าก็ก็รู้สึกว่ามันเป็นอาการหนาวสั่นเหมือนคนเป็นไข้แบบว่า
อืม อ่าฮะ
เป็นไข้อะไรเงี้ยก็เราก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไรมากนะ แต่ว่าสำหรับคนที่อาจจะทำงานแล้วแบบว่าต้องโฟกัสกับการแบบว่า
อืมอืม
ทางความคิดมากอะไรเงี้ยครับผมก็ก็จะบอกเลยว่ามันมีผลนะคือคุณอาจจะทำงานได้ไม่เต็มร้อย
ครับ อ๋อ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าคุณจะเป็นที่ต้องไปฉีดวัคซีน ซึ่งเป็นตัวแอสตราจริงๆ แนะนำว่าลางานไปเลยประมาณสักวันสองวันนะครับผมเพราะว่า
อือฮึอือฮึ
มาแน่มาแน่นะครับแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าถึงกับขนาดแบบว่าโห
อืมอืมอืม
อันตรายอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบว่า admit เข้าโรงพยาบาลนะในในกรณีคนส่วนมากผมคิดว่า
ครับ
แต่ว่าอาจจะทำให้ไม่สามารถแบบว่า
อืม
ทำงานที่มันแบบว่า ใช้สมองอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ได้แบบว่าเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
อ่าอ่าอ่า แสดงว่าก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะตอนนี้ก็คือเป็นปกติหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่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 ประมาณเข้าวันพุธนะครับก็
นี่ นะ ครับ
ก็คือทำงานได้ปกติแล้วครับผมใช่
อ่าดีมากเลยนะครับ คือจริงๆเนี่ย side effect หรือว่าอาการที่มันเกิดขึ้นนะผลข้างเคียงที่เขาเรียกว่าอาการไม่พึงประสงค์การฉีดวัคซีนอ่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวอัปเดตนิดนึงเพราะว่าองค์การอาหารและยาของสหรัฐเขาก็มีการเพิ่มคำเตือนนะอ่าของไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นานะครับว่ามีโอกาสนะครับที่ เขาเรียกว่าจะทำให้เกิดเกิดเกิดภาวะผลข้างเคียงแบบกล้ามเนื้อเอ่อหัวใจเฉียบพลันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งซึ่งเห็นบอกว่า
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
มีคนได้รับผลกระทบเนี่ยที่สหรัฐเนี่ยเอ่อเป็นเป็นหลักพันคนเขาก็เลยมีการออกคำเตือนนี้มานะแต่ก็ยังยังฉีดอยู่ก็ยังฉีดอยู่นะครับที่ที่สหรัฐอันนี้ถึงแม้เขาเราจะบอกว่าไฟเซอร์เป็น
อืม
วัคซีนแบบโอ้ระดับพรีเมียมเลยเนี่ยนะฮะแต่ก็ยังมีผลข้างเคียงเหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้รับทราบไว้ว่าเออมันจะมีผลข้างเคียงตามมานะแต่เราก็ต้องก็ต้องระมัดระวังตัวนะครับแล้วก็สังเกตอาการดูให้ดีนะเพื่อจะได้ไม่ไม่เป็นอะไรหนักมากกว่านี้เนาะนะครับ
อ่าใช่คือคือจะบอกว่าไงดีอ่ะก็ทุกทุกวัคซีนบนโลกนี้เลยดีกว่าเนาะคือผลข้างเคียง
ครับ ใช่ครับใช่
เรามาแยกมาเป็นสองส่วนดีกว่าผลข้างเคียงในช่วงแรกคือหลังจากฉีดไปเลยเนี่ยแล้วก็มีอาการเล็กๆน้อยๆกับที่เป็นผลข้างเคียงกับสุขภาพร่างกายแบบระยะยาว
อ่า ใช่ครับ
คือไออาการเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือไม่ จะจะบอกว่าไงดีว่าทุกๆวัคซีนเป็นหมดเพราะมันเป็นกระบวนการการสร้างภูมิคุ้มกันอยู่แล้วเนาะ
อืม อ่า
คือเรารับเชื้อเข้าไปเสร็จปุ๊บร่างกายก็ต้องไปต่อสู้กับเชื้อแล้วก็
ใช่ครับ
เรียนรู้เกี่ยวกับเชื้อพวกนี้เพื่อให้สร้างภูมิคุ้มกันในระยะยาวคือไข้หวัดใหญ่อะคุณฉีดแล้วยังเป็นเลยอะ
ใช่ฮะใช่
หรือบาดทะยักอะไรอย่างเงี้ยคุณฉีดแล้วคุณก็จะปวดตัวไข้ขึ้นอะไรเงี้ยเนี่ยเป็นเป็นปกติอยู่แล้วที่ต้องเจอซึ่งก็เนาะอย่างที่ผมแจ้งไปว่าสองวันพักแต่ว่าในส่วนของอาการระยะยาวอะไรเงี้ยครับก็แต่ละวัคซีนมันก็มันก็มันก็ล้วนมีผลข้างเคียงแหละมันจะมีแค่ว่าต่ำกับสูงแล้วว่าอาการตรงนั้นเนี่ยมันแบบว่าเรารับมือกับมันได้มากน้อยแค่ไหน
อ่า ครับ ใช่นะครับ
อืมก็ใช้วิจารณญาณในการแบบว่ารับข่าวสารแล้วก็
อือฮึ
แล้วก็ฉีดวัคซีนแต่ว่าที่สำคัญก็คือตอนนี้เราไม่มั่นใจจริงๆว่าว่ามันมันรอได้หรือเปล่าเพราะว่าการอาการของสถานการณ์โควิด
อืม <chuckles> ครับ
สิบเก้า เนี่ยมันก็
เนาะ
มันก็ยังมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าน่ากลัวเนาะ
ใช่ ครับผมนะติดตามข่าวคราวแล้วก็ให้ให้รู้รอบนะในข้อมูลต่างๆด้วยนะครับมาว่าเรื่องของเราต่อดีกว่านะครับ
Variety on Earth
นี่ฮะผมก็ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยอยู่นะครับในขณะที่คุณผู้เดชอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ใส่นะครับ
ใช่ใช่แต่ว่าขณะคุณใส่หน้ากากนี่คือคุณพูดเสียงชัดมากเลยอ่ะพี่ตี
<laughs> <laughs>
<laughs> ถือว่ายอมใจเลยนะครับคือเก่งมากจริง
เออ เอาล่ะทีนี้มาดูมาดู Gen Y เดี๋ยวคุยต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเพราะว่าจริงๆมันมีแนวความคิดเรื่องของ Gen Y ที่ว่าจะเปลี่ยนแปลงโลกซึ่งตอนนี้เด็กปัจจุบันเนี่ยเราก็อยู่ให้เอาขอไป Gen Z นะเด็กปัจจุบันนี้เราบอกว่าก็ให้อยู่ในในใน Gen Z นี่แหละนะครับที่เราคุยกันไปแล้วนะฮะหัวข้อแรกๆก็คือว่าเนี่ยเข้าใจในความแตกต่างคือดูเหมือนว่าเด็กเด็ก Gen Z ปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีความการยอมรับกันมากขึ้นในความแตกต่างที่หลากหลายนะครับ เรื่องของ mindset นะที่บอกว่าจะมาก่อนตัวบุคคลนะครับคือเขาจะให้การยอมรับกับ mindset หรือว่าแนวความคิดต่างๆนะฮะมากกว่าการยอมรับตัวบุคคลต่อมาที่เราจะคุยต่อก็คือเรื่องของการฝักใฝ่ความเสมอภาคนะครับอันนี้คุณพอจะยกตัวอย่างได้ไหมว่าเอ๊ะเรื่องของการฝักใฝ่ความเสมอภาคนะที่เห็นในเด็กเด็กยุคใหม่ๆเนี่ยคุณเห็นจากไหนหรือว่าเห็นเห็นจากข่าวอะไร
อืม อ่าได้เลยได้เลยเอางี้ดีกว่าขอขอขอย้อนไปอีกนิดนึงนะครับว่าจากบทความนี้เนี่ย
อืม ฮะ
Gen Z เนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับย้อนไปอีกนิดนึงให้ท่านผู้ฟังได้แบบว่านึกนิดนึงว่าเอ๊ะลูกหลานตัวเองนี่
อืม
Gen Z หรือยังเออ
Gen Z นะฮะคือ ถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิดคือคนที่เกิดในปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง ใช่ไหมฮะสี่สิบสองประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
อืม อืมประมาณเนี้ยคือ ใช่ครับคือตามที่แจ้งไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอเกณฑ์การวัดอายุอะครับผม
ฮะฮะ ครับ
แต่ละสถาบันแต่ละหน่วยงานเนี่ยจริงๆเขาก็เหมือนว่าใช้ช่วงเวลาแบบว่าไม่ตรงกันแบบว่า
อ่า ใช่ครับ
เป๊ะๆนะครับแต่ว่าอายุจะอยู่ประมาณที่ ปีเนี้ยประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามอะไรประมาณเนี้ย
ฮะ
คือจะเป็นช่วงของคนวัยแบบว่า Gen Z แหละก็คือเป็นวัยที่แบบว่าเกิดมาก็คือพบเลยว่า
อ่า
มันมีโลกอินเทอร์เน็ตขึ้นมาแล้ว
อืม
อ่าในขณะที่แบบว่า Gen Y แบบผมเนี่ยจะอยู่ในช่วงคาบคาบเกี่ยวนิดนึงเนาะ
ครับ
คือระหว่างยุคแอนะล็อกแล้วก็ยุคอินเทอร์เน็ตก็คือ
อืม
เราเราเราเริ่มจากแอนะล็อกมาก่อนแล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันมีการเกิดขึ้นของ
ใช่ใช่
อ่าโลกอินเทอร์เน็ตขึ้นมาอ่าแต่ว่า
อ่า
Gen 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 Z เนี่ยคือเขาเกิดมาเขาพบเลยว่า
ครับ ครับ
อ๋อมันมีโลกอินเทอร์เน็ตนะแล้วเขาก็สามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้ง่ายนะครับ
อืม ใช่ครับ
และในช่วงเวลาเดียวกันคือเขาเรียกว่าไงดี จริงๆคำนี้มันมันตอบโจทย์ผมมากคือคำว่า globalization globalization นะครับผมเคยได้ยินไหม
เคยครับ
อ่า globalization ก็คือ
globalization เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรฮะ
โลกา
โลกาภิวัตน์อ่าใช่โลกาภิวัตน์อืม
อ่า อ่าโลกาภิวัตน์นะครับผมก็คือคอนเซปต์ของมันเนี่ยก็คือ คนเนี่ยเหมือนกันมากขึ้นทั้งโลกเลยนะคุณคือจริงๆเนี่ยเราจะบอกว่าโลกใบนี้มันกว้างใหญ่ไพศาลมากแต่ละพื้นที่เขาก็จะมีอัตลักษณ์ความเชื่อวัฒนธรรมประเพณีของเขา
ฮะ อือฮึ
เราเราเรียกสิ่งนี้ว่า localization
อืม
localization คำว่า local เนี่ยแปลว่าพื้นที่พื้นเพอ่าสมมติว่าคุณบอกว่าคุณชอบทานอาหาร
ฮะ
local คืออะไรก็คือคุณชอบทานอาหารที่มันอยู่ในพื้นที่อ่ะเช่นสมมติว่าอาหารไทย local อาหารภาคกลางมีอะไรบ้างครับพี่ตี้อาหาร local ของภาคกลาง
ภาคกลางใช่ไหมผมว่าภาคกลางเอ๊ะอะไรเดียวน้ำ
อาหาร local น้อยนะ
น้ำพริกปลาทูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมน้ำพริกปลาทู
อ่าแล้วต้องบอกว่าเป็นเป็นภาคเหนือภาคใต้
เออถ้าถ้าภาคเหนือภาคใต้ภาคเหนืออาจจะเป็นน้ำพริกหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะไปในแนวน้ำพริกกันเนาะที่มันแตกต่างอ่าภาคใต้ก็เป็น
อืม
น้ำพริกอะไรอะฮะ
โอ้โหผมไม่ค่อยเก่งเรื่องอาหารเลย
<laughs> น้ำ เออ นะแต่ถ้าเป็นอีสานนี่ก็น้ำพริกปลาร้าแหละใช่ไหม ครับผม
อ่าอ่าแต่ว่าคิดว่าผู้ฟังแล้วก็ผู้ชมเนี่ยน่าจะพอเห็นภาพอยู่คำว่า
ใช่ใช่ใช่
localization คือ
อ่า
แต่ละแต่ละพื้นที่เราจะมีวัฒนธรรมเราจะมีเราจะมีตัวตนแบบของเราอ่าทีนี้เนี่ยพอมันเป็นยุคของโลกาภิวัตน์เนี่ยมันเป็นคำนี้เราได้ยินมานานแล้วแต่คำนี้มันจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นเรื่อยๆตรงที่ว่าคนเราเนี่ย
ใช่ครับ อืม ใช่ฮะ ใช่
มันจะพูดว่าสูญเสียตัวตนก็ไม่ใช่นะ
อืม
แต่เราเริ่มเหมือนกันมากขึ้น
ฮะ
เพราะว่ามันเป็นยุคที่ว่าเราไม่ใช่ เราไม่ใช่คนของพื้นที่ไหน ประเทศไหนจังหวัดไหนอะไรอีกต่อไปแล้ว แต่เราเป็นประชากรโลกมากขึ้น
อ่านี่ไง
อ่าเรา
ครับ
เราเป็น global citizen
ครับ
global ก็คือโลก citizen ก็คือประชาชน
ใช่ฮะ
เราเป็น global citizen เราเป็น
อ้าวสายหลุดฮะ <laughs> นะครับเหมือนเหมือนสายจะมีปัญหานะครับสัปดาห์ที่แล้วก็หลุดนะฮะเดี๋ยวทีมงานต่อสายอีกทีหนึ่งคุณผู้ฟังครับผมก็เรื่องของ Gen Z นะครับคือคือเด็กยุคปัจจุบันที่เกิดขึ้นนะครับ สังเกตดูง่ายๆเลยคุณผู้ฟังครับเด็กเด็กเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะปหนึ่งปสองอนุบาลอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหเขาเกิดมาเนี่ยพร้อมกับดิจิทัลกับเทคโนโลยีกับเรื่องของโซเชียลมีเดียต่างๆเหล่านี้นะครับบางทีการเลี้ยงดูเนี่ยก็ก็ต้องยอมรับว่า ทุกวันนี้ก็จะมีการพึ่งพิงกันนะครับเทคโนโลยีมากขึ้นใช่ไหมฮะคุณคุณภูริเดชอย่างเช่น
ถูก
หยิบเอาเอาแท็บเล็ตอ่าเอามือถือเนี่ยให้ลูกเอาลูกเงียบลูกไม่สนนะฮะก็ดูไปเลยนะครับ YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมดูช่องโน้นช่วงนี้นะฮะตามตามแต่ใจเด็กเลยนะครับแต่คุณแม่คุณแม่ก็ตั้งไว้ว่านี่นะจะต้องดูในส่วนของของโซเชียลที่มันแบบเกี่ยวข้องกับเด็กนะถ้ามันแบบเอออาจจะมีเนื้อหาที่ล่อแหลมไม่เหมาะสมเนี่ยก็คือป้องกันไว้กัดแบบกันไว้อย่างเงี้ยนะครับ
อืมใช่ครับเมื่อกี้หลุดไปแบบว่าช่วงกำลังบิ้วไปพีคๆเลย <laughs> แต่ว่าใช่
อันนี้มันชัดมันชัด <laughs> อ่ะมาต่อมาต่อของคุณเราเป็น global citizen นะประชากรโลกนะไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนยังไงก็ตามแต่อย่างเงี้ยนะฮะ
ถูกต้อง อืม แต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินที่พี่ตีพูดแล้ว แล้วก็ใช่เลยคือผมจะบอกว่า
ครับ
ไอ้ปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นผ่านตัวเจ้าอินเทอร์เน็ตนั่นแหละคือจากเดิมที่ว่าคนไทยต้องรับสื่อแต่แบบไทย
ฮะ
เราจะเรียนรู้แบบคนไทย
อืม
เราก็จะศึกษาทุกอย่างผ่านอ่า แบบว่ารูปแบบแผนการศึกษาแบบโรงเรียนไทยเฮ้ยแบบเนี้ยมันเริ่มไม่ใช่แล้ว
อืม
คือเราไปศึกษาแบบคนคนต่างประเทศมากขึ้นอ่ะ คือคนไทยณวันนี้สามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่อเมริกาได้
ใช่ฮะ
ที่ประเทศอังกฤษได้
ใช่ฮะ
อ่า คือเราเรียนรู้อ่า วิถีชีวิตเขาได้ เราเรียนรู้ว่าเขาชอบอะไรเสพสื่อแบบไหน
อืม
หรือว่าการศึกษาเขาเนี่ย บางครั้งเราก็หยิบออกมาได้เลยนะ แล้วมาใช้กับคนไทยได้
อืม
ผ่านเจ้าอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ
ฮะ
คือมันเลยกลายเป็นว่าคนเริ่มมีความคิดทิศทางไปทางเดียวกัน
อ่า
อืม
ใช่ใช่
อันเนี้ยแหละ คือมันเลยทำให้มันเกิดการแบบว่าเปลี่ยนแปลงมากเลย คือเด็กไทยเนี่ย ความคิดแบบว่านานาชาติมากเลยอ่ะ
เนาะนะครับผมว่าการทั้งการแสดงออกนะฮะหรือว่าการแต่งเนื้อแต่งตัวนะฮะหรือว่าแนวความคิดต่างๆเหล่านี้นะฮะก็ก็จะดูแบบแตกต่างจากยุคของพ่อแม่พอสมควรทีเดียวนะครับบางทีพ่อแม่เนี่ยก็ตามไม่ทันนะครับอย่างเช่นอย่างเช่นเรื่องที่เราจะคุยอย่างที่คือเรื่องของเนี่ยนะฝักใฝ่ความเสมอภาคความเท่าเทียมนะฮะความเท่าเทียมกันแบบนี้เนี่ยนะฮะก็
ถูก ความเท่าเทียม อ่า ซึ่ง concept เนี้ยพี่ตี้
ฮะ
มันเป็น concept ที่ที่ คือเป็น concept ที่ใหม่พอสมควรนะสำหรับเมืองไทยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมืองไทยเองเนี่ยคือเราก็จะมีความเท่าเทียมในบริบทของเรานะ
ใช่
อ่าแต่ว่ามันก็จะยังมีความเท่าเทียมที่เป็นเขาเรียกว่าไงดีเป็นเป็นแบบที่ต่างออกมาจากของต่างชาตินิดหนึ่งเช่น
ใช่ อืม
ผู้ใหญ่ กับเด็ก
ครับ
ผู้ใหญ่ต้องทำตัวแบบไหนเด็กต้องทำตัวแบบไหน
ครับ ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยไอความไม่เท่าเทียมของคนไทยเนี่ยที่ที่ต่างชาติอาจจะอาจจะเห็นนะครับมันมีความน่ารักของมันอยู่ทุกอย่างมีข้อดีและข้อเสียคือโอเค เด็กสามารถทำแบบนี้ได้นะแล้วผู้ใหญ่มีหน้าที่ที่จะต้องส่งเสริมเด็กแบบนี้
อืม
ในขณะเดียวกันเด็กทำแบบนี้ไม่ได้นะกับผู้ใหญ่
อือฮึ
เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความอุปการะเรา
อืม
คอน concept นี้เริ่มหายไปคือเริ่มรู้สึกว่าไม่ได้แล้วเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยจริงๆเท่าเทียมกันนะ
อือฮึ
แต่ว่าในทางในทางตรงข้ามเหมือนกันก็คือการอุปการะความเอ็นดูบางอย่างมันอาจจะมีหายไปบ้างนะ
อืม
อ่าแต่ว่าอันเนี้ยมันคือ
อืม
concept ความเท่าเทียมที่เป็นในโลกของฉบับฝรั่งซึ่งผมเชื่อว่า ทุกวันเนี้ย คนคนไทยที่เป็นที่เป็น Gen Z อะนะครับ
อือฮึ
เขาเริ่มที่จะ รับความเชื่อจากฝั่งตะวันตกมาเยอะแล้ว
อืม
อืมคือเขารู้สึกแล้วว่าเฮ้ยผู้ใหญ่ไม่ต้องทำอะไรให้ฉันขนาดนั้นก็ได้นะพ่อแม่พ่อแม่สมมติว่าเป็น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 ยุคก่อนนะครับคือแบบว่า
ฮะ อืม อือฮึอือฮึ
โหต้องเสียสละอะไรทุกอย่างมากมายเลยเพื่อให้ลูกได้มีชีวิตที่ดีที่สุด Gen Z จะมองว่ายังไงโอ้ยพ่อแม่ไม่ต้องเสียสละอะไรให้ฉันขนาดนั้นก็ได้ แล้วเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าอุ้ยที่พ่อแม่เนี่ยต้องเสียสละขนาดเนี้ยมันเป็นเพราะว่าสวัสดิการของรัฐมันไม่ดีพอหรือเปล่า
อืม
กลายเป็นว่าเขาก็จะเริ่มไปแบบว่าอินกับการเมืองแล้วว่าเอ้ย สิทธิอะไรบ้างที่เขาควรได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าพอเขารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่หรอกที่พ่อแม่ต้องทำให้กลายเป็นว่าเขาก็จะรู้สึกแล้วว่าพ่อแม่กับฉันเนี่ยคือคือเราเท่ากันนะเราเป็นคนเท่ากัน
ใช่ เออ ฮะ
คือเราเราไม่ควรจะต้องมาบอกว่าเสียสละอะไรกันมากมายขนาดนั้นแล้วก็เธอมาทวงบุญคุณฉันตอนแก่เฮ้ยฉันไม่เอาเราเราเป็นคนเท่ากันดีกว่าแล้วก็อะไรบางอย่างที่ที่ฉันคิดว่า
เออ
อ่าพ่อแม่ต้องทำอ่ะเอ้ยอันนี้ไม่ต้องทำนี่นะจริงๆอันนี้มันน่าจะเป็นคุณภาพชีวิตที่ฉันมีได้ผ่านการจัดการของรัฐบาลหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็จะมองในมุมนั้นไป
อืมดูดูดูคุณปุ้ยเดชอินเนาะเรื่องนี้
อ่า
<laughs> นะครับ
คือคือผมจะบอกว่ามันเป็นมันเป็นความแบบว่า
ฮะ
มันเป็นมันเป็นมันเป็นความน่าสนใจนะของของคนยุคนี้อืม
ใช่ใช่ใช่ แล้วแล้วความความเคลื่อนไหวอย่างอย่างเช่นเรื่องของการประท้วงนะด้านการเมืองต่างๆเหล่านี้ก็จะเห็นเด็กที่อายุแบบน้อยลงนะฮะไปไปเข้าร่วมนะฮะกันมากขึ้นนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็สะท้อนให้เห็นแนวความคิดเรื่องของเนี่ยความต้องการความเสมอภาคนะครับหรือว่าความเท่าเทียมกันเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูประเด็นต่อไปเนี่ยความฝันของเด็กวัยแซดนะฮะก็คือว่าอยากจะเห็นโลกนี้ดีขึ้นนี่นะครับผมอยากจะยกตัวอย่างผมว่าหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินข่าวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะที่ชื่อเกรตาทุนเบิร์กใช่ไหมครับที่เขาล่องเรือข้ามมหาสมุทรไปเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าข้ามข้ามข้ามมหาสมุทรไปที่นิวยอร์กเลยแล้วก็ไปเรียกร้องนะครับเรื่องของภาวะโลกร้อนนะเรื่องของ climate change ต่างๆนะครับที่มันเกิดขึ้นซึ่งเป็นเด็กวัยสิบกว่าขวบเองใช่ไหมฮะแล้วก็ล่องเรือไปเรือของเขาเนี่ยเป็นเป็นเรือที่ใช้พลังงานแบบไฟฟ้าด้วยพลังงานสะอาดด้วยแล้วก็มีการเขียนข้อความนะฮะเขียนข้อความเป็นเป็นป้ายนะครับเขาเขียนข้อความน่าจะเป็นภาษาสเปนนะครับบอกว่าเนี่ยโดดเรียนมาเพื่อที่จะเรียกร้องให้ทุกคนใส่ใจนะครับเรื่องของภาวะสิ่งแวดล้อมมากขึ้นดังนั้นเนี่ยเด็กๆยุคนี้นะเจนนี้เองเนี่ยมองเห็นมองเห็นเขาบอกว่าความเสื่อมโทรมนะของสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆที่อาจจะมาก่อนที่เขาจะเกิดเหล่านี้นะฮะว่าทุกวันนี้มันต้องเปลี่ยนแปลงแล้วมันต้องทำให้สิ่งเหล่านี้ดีขึ้นแล้วไม่เฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมก็ยังมีด้านอื่นๆนะครับที่เขาต้องต้องเรียกร้องในในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันในยุคเขานะครับใช่ไหมฮะ
แล้วน้องน้องเขาเด็กมากจนผมตกใจว่าหุยทำไมเขา คือความคิดความคิดความอ่านเขาอะหรือวิธีการพูดจาเขาอะ
อืม
โตโตเกินวัยมากเลยอะจนบางทีอะเราเราเรากลัวนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยขนาดเราเรา
ใช่
Gen Y อะเราอยู่ถัดกับเขาแค่ Gen เดียว
ครับ
แล้วพี่ๆ Gen X แล้วก็พี่ๆแบบว่า Baby Boomer ผมว่าคุณพวกคุณพวกคุณกลัวมากซึ่งเราแบบว่าเราเราเราไม่แปลกใจนะแล้วเราก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะว่า
ใช่ ครับครับครับ อืมอืมใช่ฮะ
ขนาดเราอะเราห่างกับเขาแค่รุ่นเดียวเนี่ยทำไม
ฮะ
เรายังตกใจเลยว่าเฮ้ยเด็กรุ่นนี้โตเร็วมากจริงๆโตเร็วจนแบบว่ากลัว
เขาคิดได้นะ คุณ คุณคุณเห็น คุณเห็นช็อตหนึ่งไหมฮะที่ เขาตอนนั้นเนี่ยเขาไปพบกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะซึ่งโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยเขามองว่าเอ๊ะเรื่องของโลกร้อนเนี่ยมันเป็นเรื่องของโกการโกหกใช่ไหมไม่ไม่เป็นเรื่องของความจริงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทางทางน้องเนี่ยเกรตาทุนเบิร์กเนี่ยนะครับโอ้เขาตาเขียวปัดใส่เลยนะแล้วก็เป็นช็อตที่นักข่าวนี่ถ่ายภาพมาแล้วก็เอามาเอามานำเสนอข่าวกันซึ่งก็จะเห็นว่าความแตกต่างระหว่างสองวัยเนี้ยนะครับมันมีความคิดที่แตกต่างกันอยู่นะครับ
อืม
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยคือ กาเขาเรียกว่าไงดีอะโค้ดที่เขาพูดเราดังมากนะครับคือเขาใช้คำว่าเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในจุด
ครับ
ยุคเริ่มต้นของการสูญพันธุ์แล้วเขาบอก
อืม
This is the beginning of mass extinction.
ครับ
This is the beginning การเริ่มต้น of mass extinction. Mass extinction ก็คือแบบว่าการการสูญพันธุ์ของเผ่าพันธุ์อ่ะเขาบอกเขาบอกว่าเดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มแล้ว
อื ม ๆ ๆๆ ใช่
แล้วเขาก็บอกว่าคุณหยุดเอาแบบว่าการเจริญเติบโตของทางเศรษฐกิจมาแบบว่ามามาคอยล่อเราได้ไหม
ฮะ
เขาบอกว่า how dare you
อ๋อ
อ่าอันนี้ขอเป็นขอเป็นขับอ่าเป็นศัพท์ที่สอนด้วยคำว่า how dare you how dare you ไหนพี่ตี้ลองออกเสียงสิ
How dare you เหรอครับ?
How dare you แปลว่าคุณกล้าได้อย่างไร
เออ ครับๆ
อืมคุณกล้าที่จะพูดจะเอาเรื่องนี้มาหลอกเราได้อย่างไร
ๆ
How dare you
อืม
อันนี้เป็นคำที่แบบว่าดังมากนะครับที่ที่เขาพูดแล้วก็ทำให้เขาแบบว่ามีชื่อเสียงไป
ครับ
ทั่วโลกนั่นแหละซึ่งซึ่งจริงๆคือผมก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงแหละเราจะเห็นว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีความสนใจ
อืม ครับ
ในเรื่องของการคืนประโยชน์ต่างๆให้สังคมไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่สังคมทั่วไปนะครับมันเป็นแบบว่ามันเป็นในฐานะโลกด้วยอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ อะฮะ ใช่ครับ
คือเราใช้คำนี้ดีกว่าว่าเป็นความรับผิดชอบ
อา
ทางสังคม
ครับ
อ่า
อา
ภาษาอังกฤษเรียกว่า social responsibility
อืม
social responsibility คำนี้เตรียมแบบว่าภาพมาให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
คำว่า social เนี่ยแปลว่าสังคม
ครับ
คำว่า responsibility responsibility แปลว่าความรับผิดชอบ
อืม
อ่ามันก็คือประมาณว่าคุณต้องมีจิตสำนึก
ครับ
ในการในการรับผิดชอบต่อสังคมนั่นแหละนะครับซึ่ง
อื
Gen Z เนี่ยเป็นเจนที่แบบว่าอินกับเรื่องนี้มากคุณจะเห็นได้ว่าสินค้าต่างๆที่ขายว่าเป็นสินค้าธีมรักโลกนะเฮ้ยเราใช้พลาสติกน้อยลงอะไรแบบเนี้ย
ม นะเออ อา ครับ
จะเป็นที่สนใจมากในกลุ่ม Gen Z หรือหรือว่าสินค้าบางอย่างที่บอกว่าโอเคเมื่อคุณซื้อไปจะเอาเงินไปบริจาคแล้วก็ขับเคลื่อนสังคมแบบนู้นแบบนี้นะ
อ๋อ ครับ
Gen Z ก็จะแบบว่าค่อนข้างที่จะ in love กับสินค้าประเภทนี้
อืม ครับครับ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยมันเลยแบบว่าไม่ใช่แค่ในไม่แค่แค่ไม่ไม่ใช่แค่ในเชิงแบบว่าการเมืองสังคมวิทยาอะไรแบบนี้นะครับมันเป็นในเรื่องของแบบว่าการตลาดแล้วก็การบริหารทรัพยากรมนุษย์ด้วยในอนาคตคือถ้าเกิดองค์กรคุณอ่ะไม่
เอา ครับ ใช่ ครับ
friendly สินค้าของคุณจะขายไม่ได้แล้วสินค้าของคุณก็จะไม่มีใครอยากไปทำงานด้วย
อืม อืม จริงๆมันก็สอดคล้องกับหลายๆองค์กรหลายๆบริษัทตอนนี้นะครับที่มีแบบการทำ ซี เอส อาร์ นะฮะเพื่อสังคมภายนอกนะครับเกิดขึ้นเยอะทีเดียวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้จบในในเรื่องนี้ก่อนนะเพราะเหลืออะไรแค่แค่สามนาทีสองนาทีนะครับเขาก็นะฮะบอกว่าเป็นเป็นเด็ก
อืม
Gen Z จะเป็นผู้ที่มีแบบ character นะที่มีความชัดเจนนะครับผมมีความกล้ามีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นซึ่งเราก็เห็นอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ไม่เชื่อใน work life balance นะฮะให้คุณ discuss เรื่องนี้แบบอ่ะสั้นๆนิดหนึ่งสักหนึ่งนาทีได้ไหมฮะเด็กรุ่นใหม่ไม่เชื่อ work life balance ครับผม
ได้ครับผม
อ่ะ
ขอขอเริ่มจากจากคำว่า character ก่อนละกันเฮ้ยคำคำนี้เป็นคำที่ดีมากเลย คือ ตอนเนี้ยเด็กๆคือแบบว่ามีความเป็นตัวตัวตนของตัวเองสูงอ่ะคำนี้เรียบเรียงมาให้ด้วยคำว่า
อ่า
character นะครับ
ครับ
character เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันแปลว่าตัวละครนะครับแต่ว่า
อืม
character ในบริบทเนี้ยมันแปลว่า บุคลิก
ฮะ
อ่าเป็นบุคลิกนะครับ คือเราเรามีตัวตนที่ชัดเจนเราก็ใช้คำว่าโหคนนี้แบบว่ามี character อ่ะถูกต้องไหม
อืมอืมอืม
อ่านะครับ character ออกเสียงง่ายๆเลยเหมือนตามที่คนไทยออกเสียงนะครับ character อันนี้เป็นออกเสียงที่แบบว่าอาจจะดูอินเตอร์
ครับ
แล้วก็อ่าเจ้าของภาษาจะฟังได้ง่ายขึ้นเนาะ character นะครับผม
character
character เวลาเราไปพูดในในประโยคเราอาจจะใช้คำนี้ครับว่า he's got a strong character he's got a strong character คำว่า strong เนี่ยแปลว่าอะไรพี่
แปลว่าแข็งแรง
อ่าแข็งแรง
ครับ
คำว่า strong character ไม่ได้แปลว่าแข็งแรงแบบว่า อุ๊ย ยกของได้หนักนะ
อือฮึ
strong character แปลว่ามีแบบว่า character ที่มันชัดเจนอะแข็งแรงแบบในแง่นั้น
อื ม
มีมีความเป็นตัวตนที่แข็งแรงชัดเจนอ่าอันนี้สามารถไปไปใช้ได้นะครับเวลาชมคนอื่นว่า
ใช่ ใช่ ครับ ครับ
โอ้ you've got a very strong character คือ
อ่า
คุณแบบว่า มีมีมีบุคลิกอะไรที่มันแบบว่าชัดเจนมากเลย มีความเป็นตัวตนของตัวเองสูงนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ส่วนในเรื่องของอ่า character ที่ที่เกิดขึ้นกับคนรุ่นใหม่ใช่เลย คือคุณจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆค่อนข้างที่จะแบบว่ามีความแตกต่างหลากหลาย
อือฮึ
แล้วเขาก็เขาก็อยากที่จะแสดงออกความเป็นเขาอ่ะอ่าอ่านะครับ
อืม นะครับก็
ส่วนคำว่า
ก็
work life balance นะ อันนี้คิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าจะแบบว่าคุ้นเคยกันอยู่แล้วคำว่า work life balance แต่เขาเป็นคอนเซ็ปต์ที่ค่อนข้างเก่านิดนึง
ใช่ อ่าฮะ
work life balance เนี่ยมันคือการที่บอกว่าเมื่อคุณทำงานจากช่วงเวลาหนึ่งจนถึงช่วงเวลาหนึ่งหลังจากช่วงเวลานั้นเนี่ย คุณก็จะไม่ต้องคิดถึงงานแล้ว คุณไปใช้ชีวิตส่วนตัวได้ถูกต้องไหม
ใช่ใช่
คำว่า work life balance เนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกับเรียกว่าไงดีเขาเรียกว่า
อือฮึ
working hours เวลาการทำงานซึ่ง
ใช่ความสมดุล
ในมุม
อ่า
อ่าอ่าใช่คำว่า
อ่า
balance ว่าสมดุลเนาะ work life ก็คือชีวิตการทำงานกับชีวิตส่วนตัวแต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้ว
ครับ ครับ
มันคือคำว่า work life integration คือเขาบอกว่าไอไอคอนเซปต์ของการทำงานตรงเวลาตามที่ ตอกบัตรอะการตอกบัตรเขาบอกว่ามันเป็นคอนเซปต์โบราณ
อือฮึ
เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย
<laughs>
มันควรจะไปดูไหม
ครับ
ว่างานที่เขาทำเนี่ย มันสำเร็จลุล่วงหรือเปล่า โดยที่ไม่ต้องคำนึงว่าเขาใช้เวลากับมันเท่าไหร่
อืมครับ ใช่ ถูกต้องนะฮะเวลาหมดแล้วคุณภูริเดชครับน่าเสียดายจังเลยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคงต้องกลับมากลับมาคุยกันใหม่อีกนิดหนึ่งในเรื่องนี้แล้วก็ต่อประเด็นอื่นนี่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอขอปิดท้ายสักนิดหนึ่งกับทีมงานนะฮะสักสักครึ่งนาทีกับการอ่านคอมเมนต์ทาง Facebook นะฮะไลฟ์กันก่อนนะขอบคุณทุกท่านเลยที่ทักทายกันเข้ามาเนาะคุณภูริเดชคุณมองเห็นไหม มีคุณเดช
ผมไม่เห็นอ่ะ
คุณเดชณรงค์นะส่งสติกเกอร์มานะครับคุณจันทราสวัสดีค่ะนี่แฟนประจำเลยขอบคุณครับคุณอัครวินนะสวัสดีครับทีมงานผู้จัดทุกๆท่านนะครับคุณอัครวินก็ส่งสติกเกอร์มาด้วยคุณสุชาดาส่งสติกเกอร์มานะครับคุณสมปองสมัยกุลส่งสติกเกอร์มาสองอันเลยนะครับมีคุณกิตติบอกว่าภาษาอังกฤษคำว่าลืมครับลืมไปแล้วว่าเคยรักกันกับ
สวัสดีครับ
ยังไม่ลืมว่า เลยรักใครอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากได้ภาษาอังกฤษคำนี้ใช่ไหม
ลืมไปแล้วว่าเคยรักกันกับยังไม่ลืมว่า เคยรักใคร
อ่ะมาเลยผมจัดให้
เอาสั้นๆสั้นๆสิบห้าวิเจอเลยเวลาไม่พอ
นะครับ คำว่าลืมคำว่าลืมนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า
ครับ
forget
ครับ
นะครับ forget แปลว่าลืมนะครับ forget เราออกเสียงตามได้นะครับผมส่วนประโยคที่บอกว่า อ่ายังไม่เคยลืมว่าเคยรักใครก่อนดีกว่า
อ่า
ยังไม่เคยลืมว่าเคยรักใครเราพูดว่า I never forgot who I love
อ่า
I never forgot who I loved คำว่า never แปลว่าไม่เคยนะครับส่วน
อืม
love ก็คือการรักเนาะ I never forgot who I love ส่วนประโยคแรกคือคำว่าอะไรนะครับพี่ประโยคแรก
ครับ ลืมไปแล้วว่าเคยรักกัน
คำว่าลืมไปแล้วเราก็จะใช้คำว่า I have forgotten นะครับคือมันเป็นช่องสามของคำว่า forget นะครับ
อ่าฮะ
I have forgotten that we are in love or that we've been in love หรือว่าจะใช้เป็นช่องสองก็คือ
อ่า ครับ
we were in love
ครับ
I've forgotten that we were in love
ครับ
อืม
คุณกิตินี่ไปไปไปกรอฟังได้นะใช้คำว่ากรอเลยนะ <laughs> วันนี้วันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนลาไปก่อนขอบคุณคุณกิติคุณกิติก็ขอบคุณมาด้วยนะฮะขอบคุณมากคุณปุ้ยเดชที่ช่วยสอนภาษาอังกฤษให้สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่เลยเวลามาเยอะพอสมควรขออภัยด้วยนะฮะวันนี้สวัสดีครับ
ได้ได้ครับ สวัสดีครับ